อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะมีเงินฟรี True Money Wallet แบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมสามารถทำเงินได้จริงโดยที่ไม่ต้องเสียค่าสมัครสักบาทเดียวนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมีเงินฟรี Wallet นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะใครที่ต้องการดาวน์โหลดหรือว่าอยากจะใช้งานแอปนี้เนี่ยเข้าไปที่ Google Play Store นะครับเขียนชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะมีชื่อแอปแล้วก็รูปของแอปไว้ให้นะครับสามารถดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้ผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้กดติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครของแอปนี้นะครับผมสามารถสมัครตามขั้นตอนวิธีการสมัครได้นะครับผมมีลิงก์วิธีการสมัครให้ดูด้านล่างเลยสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครก่อนได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับแอปนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินทั้งหมดจากแอปนี้ที่ผมได้ถอนไปครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทหนึ่งร้อย บาทบ้างนะครับก็แอปนี้ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราเข้ามาที่เมนูฉันด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับผมพอเราเข้ามาแล้วนะครับให้เรากดไปที่การใส่รหัสเชิญตรงนี้นะครับกดเข้ามานะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้จะมีช่องให้เราใส่รหัสเชิญนะครับเราสามารถใส่รหัสเชิญเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนน สี่หมื่น คะแนนได้เลยนะครับสำหรับรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยใส่ของใครก็ได้ถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้นั่นเองเราสามารถกรอกรหัสโค้ดตรงนี้ลงในช่องนี้ได้เลยนะครับกรอกได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะครับถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินจากแอปนี้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมเป็นการเก็บสะสมคะแนนนะครับแล้วก็นำคะแนนเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet นั่นเองวิธีการหาคะแนนมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูไปทีละเมนูด้านล่างกันเลยหน้าหลักเมนูแรกนะครับสำหรับหน้าหลักตรงนี้จะเป็นในเรื่องของการอ่านข่าวอ่านนิยายนะครับอ่ะผมเลือกเป็นนี้แล้วกันเนาะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับนี่เป็นการอ่านข่าวนะครับของอ่าใบเฟิร์นตอนนี้นะครับผมเราก็เข้ามานะครับเราก็มาเลื่อนหน้าจอการอ่านข่าวตรงนี้สังเกตนะครับที่ด้านซ้ายมือตรงนี้จะมีเหรียญทองนะครับแล้วก็ จะมีขีดสีส้มวิ่งอยู่นะครับเพียงแค่เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ให้มันได้รับในส่วนของคะแนนนะครับผมเราไม่ต้องอ่านข่าวก็ได้นะหรือว่าเราจะอ่านก็ได้เพียงแค่เราเลื่อนแค่นี้เลยนะครับพอมันเปลี่ยนเป็นกล่องนะครับเราสามารถกดรับคะแนนได้เลยนะนะครับเพียงแค่เราเลื่อนเท่านี้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับพอมันเปลี่ยนเป็นกล่องแบบนี้แล้วนะครับเราก็ทำการกดรับคะแนนแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะบวกคะแนนขึ้นมาให้เราแบบนี้เลยเราจะอ่านข่าวเดิมก็ได้หรือว่าอ่านข่าวใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับย้อนกลับมาก่อนก็ได้นะนี่ครับเราก็สามารถมาเลือกอันใหม่ก็ได้นะครับมาดูที่เมนูที่สองนะครับสำหรับเมนูที่สองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการอ่านนวนิยายนะครับตามหัวข้อเมนูเลยนะครับแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กดเริ่มอ่านด้านล่างนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมสังเกตบนมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับด้านบนขวามือตรงนี้นะครับจะมีเหรียญทองนะครับที่เป็นตัวนับคะแนนการอ่านนิยายนะครับเราก็แค่เลื่อนอ่านตามปกติตามเนื้อเรื่องทั่วไปเลยนะครับอ่านไปเรื่อยๆนะครับพอคะแนนที่เราอ่านไปเนี่ยมันก็จะบวกขึ้นให้เราทางด้านบนขวามือนะครับก็ให้เราเลื่อนอ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะตามเรื่องนิยายเลยเลยจะอ่านจบก็ได้อ่านไม่จบก็ได้นะครับแล้วแต่เราได้เลยนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับผมเรามาดูที่เมนูที่สามนะครับที่เป็นรูปเหรียญทองเนาะสำหรับตรงนี้ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับจะอธิบายให้เข้าใจมากที่สุดนะครับตรงนี้นะครับผมด้านบนนะครับจะมีคำว่าชวนเพื่อนนะครับแล้วก็งานนะคำว่าชวนเพื่อนนะครับเราสามารถแนะนำเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมหรือว่ารับคะแนนเพิ่มเติมได้กดคำว่าคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับเราจะได้รับคะแนน สามแสนหกหมื่น คะแนนต่อหนึ่งคนสำหรับการแนะนำเพื่อนแนะนำเพื่อนอย่างไรนะครับก็คือการคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยคนที่เราไม่รู้จักเราสามารถไปแนะนำเขาได้ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถในการแนะนำของแต่ละบุคคลนะว่าเราจะแนะนำด้วยวิธีไหนรูปแบบไหนให้คนรู้จักให้คนเข้าใจในการทำรายได้ฟรีนะครับเราลองไปแนะนำเพื่อนดูได้นะครับผมทุกช่องทางเลยนะครับเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram นะครับได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับเราเองนะเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเรามาดูตรงกรอบสีส้มตรงนี้นะครับทั้งสามข้อเลยนะครับในเรื่องของการแนะนำเพื่อนนะครับอ่านตรงนี้ดูว่าเราจะได้รับคะแนนอย่างไรนะครับครบ สามแสนหกหมื่น คะแนนนะครับแต่ถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องของ สามแสน คะแนนตรงนี้เราก็มาดูว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับถึงเราจะได้ สามแสนหกหมื่น คะแนนนะครับประมาณนี้สำหรับการแนะนำเพื่อนเนาะต่อมานะครับกล่องตรงนี้เราสามารถกดรับได้นะครับทุกๆสามชั่วโมงอ่ะกดเข้าไปบวกแปดร้อยคะแนนกดตกลงมันก็จะแนะนำให้เราเชิญเพื่อนเพื่อรับเพิ่มเติมเราก็ไม่ต้องเชิญก็ได้นะอีกสามชั่วโมงเราถึงมากดต่อได้นะครับต่อมานะครับผมด้านบนขวามือตรงนี้นะครับก็จะได้รับอีกแปดร้อยคะแนนจากการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนะครับอันนี้รับได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงอันนี้ผมกดให้ดูนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมได้รับรางวัลนะครับผมแปดร้อยเหรียญนะครับอ่าแล้วก็กดดูวิดีโอและรับอีกเจ็ดร้อยสิบสองคะแนนก็ได้หรือว่ายืนยันออกจากระบบอ่ะประมาณนี้นะครับเราก็จะได้รับแปดร้อยคะแนนส่วนด้านบนขวามือนะครับก็จะเป็นเวลานับถอยหลังหนึ่งชั่วโมงนะครับถึงจะทำการกดรับอีกครั้งได้ ต่อมานะครับผมหัวข้อเมนูงานนะครับเมนูงานตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยคือการเช็คอินนะครับการเช็คอินต่อเนื่องเจ็ดวันจะได้รับคะแนนในแต่ละวันไปเนาะเราก็สามารถมากดเช็คอินได้ในแต่ละวันเลยนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นการทำภารกิจต่างๆเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมสำหรับภารกิจมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยลองใช้งานแอปต่างๆนะครับเราสามารถติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็ทำภารกิจนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะมีหัวข้อในการเข้าร่วมภารกิจหรือว่าทำภารกิจรับคะแนนนะครับทั้งหมดสี่อันนะกดเข้าไปอันแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบของการดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับผมก็ลองติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้จะเป็นเกมเป็นแอปใช้งานต่างๆทั่วไปเราสามารถติดตั้งลงในเครื่องแล้วก็ทำภารกิจรับคะแนนได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเกมนะคาราโน่นะครับผมในส่วนของเกมปลาเนาะก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องเล่นยังไงนะเราก็ลองเล่นดูตามเกมนะครับเพราะว่าเขาให้เราติดตั้งเราก็เล่นทำภารกิจได้เลยแอปที่เราติดตั้งนะครับอย่าเล่นผ่านหน้าจอหลักมือถือของเรานะให้เรากดมาที่เมนูตรงนี้แล้วก็กดไปที่รูปหัวใจตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นรายละเอียดของแอปต่างๆที่เราติดตั้งลงไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นการเล่นเกมต่างๆเนาะลองเข้ามาเล่นดูนะครับอันที่สองนะครับผมสำหรับอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับอันแรกนะครับที่เป็นการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆเนาะอันนี้เราก็ติดตั้งแล้วก็รับคะแนนอยู่ที่หกล้านสี่แสนคะแนนข้อที่หนึ่งเรียงลงไปเลยนะครับสำหรับภารกิจนะทำเลเวลจนถึงเลเวลสองร้อยนะครับก็คือจะต้องทำภารกิจให้เสร็จด้วยถ้าเราติดตั้งแล้วเราไม่ทำภารกิจเลยอันนี้จะไม่ได้รับคะแนนนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับอันที่สามนะครับผมก็จะเป็นรูปแบบคล้ายๆกันนะครับเป็นการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆเข้ามาเล่นเข้ามาทำภารกิจนั่นเองเราสามารถดาวน์โหลดและก็ติดตั้งลงในเครื่องของเราแล้วก็ไปทำภารกิจได้เหมือนกันนะครับอันสุดท้ายนะครับผมอันที่สี่นะครับโอเคโบนัสนะครับอันนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดเกมต่างๆดาวน์โหลดแอปต่างๆเข้ามาเล่นเข้ามาทำภารกิจเหมือนกันนะครับก็ลองเข้ามาทำดูนะประมาณนี้นะต่อมานะครับผมก็เป็นการการทำภารกิจประจำวันนะครับงานประจำนะดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับผมที่ผมพาเข้าไปดูเมื่อกี้อันเดียวกันเลยนะครับลองเข้ามาเล่นดูหมุนนะครับหมุนวงล้อนะครับเพื่อรับโชคนะก็ลองเข้ามาหมุนได้ตรงนี้นะครับเชิญเพื่อนนะครับโต้ตอบแบบสอบถามนะครับรับรางวัล หนึ่งพัน คะแนนและก็รับจากแบบทดสอบอีก สองพัน คะแนนนะครับอ่ะ หนึ่งหมื่น คะแนนกับ สองพัน เนาะก็ลองเข้ามาเล่นดูต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูฉันนะครับในเรื่องของการถอนเงินสำหรับการถอนเงินนะครับก็กดคำว่าไถ่ถอนตรงนี้เลยกดเข้าไปนะสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็มีสามช่องทางให้เลือกนะครับมี True Money Wallet PayPal ค่าโทรศัพท์นะครับเราก็สามารถเลือกช่องทางการถอนได้เลยเนาะผมแนะนำเป็น True Money Wallet แล้วกันนะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับสูงสุดที่ห้าร้อยบาทเลยสำหรับการแลกเงิน True Money Wallet นะครับคะแนนที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนนะครับให้เราดูด้านล่างตรงนี้นะครับเขามีรายละเอียดให้เราดูว่าต้องใช้กี่คะแนนนะครับสำหรับวิธีการถอนเงินนะครับกรอกชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี True Money Wallet แล้วก็กรอกเบอร์ Wallet ได้เลยทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะครับแค่นั้นเลยนะครับการถอนเงินนะครับผมเขามีกฎตรงนี้นะครับดูได้นะครับว่าต้องรอกี่วันเงินถึงจะเข้านะสำหรับ PayPal นะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับสูงสุดที่สองร้อยบาทเนาะค่าโทรศัพท์นะครับผมก็ ตามนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยบาทแล้วก็สองร้อยบาทนะครับสำหรับค่าโทรศัพท์นั่นเองนะครับก็อัปเดตประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับแอปนี้ก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นต่อได้นะส่วนคนที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้ฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ